สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสมเด็จ รายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณประจำเดือนเมษายน กศน.อำเภอสมเด็จทำการเบิกจ่ายไปแล้ว แปดสิบจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ คงเหลือ สิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอสมเด็จจัดพิธีมอบใบสำคัญทางการศึกษาประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน มีนักศึกษาที่จบจำนวน สองร้อยสามสิบแปด คน แบ่งออกเป็นระดับประถม หนึ่ง คน ม.ต้น แปดสิบห้า คน ม.ปลาย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนกศน.อำเภอสมเด็จจัดสอบซ่อมให้กับนักศึกษากศน.ที่สอบไม่ผ่านเกณฑ์การสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ แปด ถึง เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กศน.อำเภอสมเด็จ ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาใหม่ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ กศน.ตำบลทั้ง แปด แห่ง รายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โครงการพัฒนาอาชีพ โดยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล กศน.อำเภอสมเด็จ จัดโครงการพัฒนาความรู้ความสามารถด้าน ไอ ซี ที หลักสูตร ส่งเสริมการใช้งานแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้เกี่ยวกับการใช้งานแอปพลิเคชันบนมือถือ และสามารถซื้อขายสินค้าออนไลน์ได้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอสมเด็จ จัดกิจกรรมเนื่องในวันรักการอ่าน วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันที่ สอง เมษายน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสมเด็จ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสมเด็จ จัดโครงการส่งเสริมการอ่าน สุขภาพดีชีวีมีสุข ณ โรงเรียนผู้สูงอายุ อบต.สมเด็จ ในวันที่ สาม เมษายน ส่งเสริมการอ่านผ่านเพลงคาราโอเกะ โดยมีผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หกสิบห้า คน ห้องสมุดประชาชนอำเภอสมเด็จ แนะนำหนังสือใหม่น่าอ่าน ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมอื่นที่เข้าร่วมกับภาคีเครือข่าย นายภกรชัยจิกจักร พนักงานบริการกศน.อำเภอสมเด็จ เป็นตัวแทนเข้าร่วมบรรพชาอุปสมบท ในโครงการบรรพชาอุปสมบท ทำดีเพื่อพ่อ ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ วัดประชานิยม อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ คณะครูนักศึกษากศน.อำเภอสมเด็จ รวม สี่สิบเจ็ด ราย นำโดยนายฤทธิเดชไตรยวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสมเด็จ ร่วมสมทบถุงกระสอบทรายจำนวน หนึ่งร้อย ถุง และแรงกายเพื่อสร้างฝายมีชีวิต ในโครงการ เก้าสิบ ฝายถวายในหลวงรเก้า ฝายลำดับที่ สามร้อยแปดสิบสี่ บ้านโนนชาติหมู่ที่ ห้า ตำบลหนองแวง กศน.อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกศน.อำเภอเมยวดี นำโดยนายสุริศักดิ์มงคลชู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ในการขับเคลื่อน การจัดกิจกรรม สี่ศูนย์เรียนรู้ ในวันอังคารที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมอื่นๆ ด้านบุคลากร นายบุญเลิศคงโพน้อย ครูกศน.ตำบลหนองแวง เข้าร่วมประชุมสัมมนาปฏิบัติการ การจัดการเรียนการสอน และการสอบทำศึกษาในสถานศึกษา ในวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ วัดกลาง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ บุคลากรกศน.อำเภอสมเด็จ เข้าร่วมโครงการพัฒนาหลักสูตร รายวิชาเลือกเสรี ชุดวิชาศาสตร์พระราชา ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ คณะครูกศน.อำเภอสมเด็จ เข้าร่วมโครงการประชุมติดตามผลการดำเนินงานสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ไตรมาส หนึ่ง สอง และชี้แจงแนวทางการดำเนินงานไตรมาส สาม สี่ และร่วมจัดนิทรรศการในหัวข้อการอ่านเพื่อชีวิต และร่วมขบวนแห่พระพุทธรูป ร่วมพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ตามประเพณีวันสงกรานต์ ณ สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะครูกศน.อำเภอสมเด็จ ร่วมสรงน้ำพระพุทธรูปของกศน.อำเภอสมเด็จ เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์และวันปีใหม่ไทย นางสาวเดือนเพ็ญยานประสบ ครูสรช เข้าร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินงานตามโครงการ การจัดการเรียนการสอน การศึกษาทางไกล ประเภทการศึกษาต่อเนื่อง หลักสูตรพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อนำร่องในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัล และดิจิทัลชุมชน ในวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ห้องประชุมสองวัย สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์